บทที่ 32 ในค่ำคืนนั้นกองทหารของฉินอ๋องถูกจัดเตรียมอย่างรีบเร่งหากสำเร็จพวกเขาจะบุกในรุ่งเช้าก่อนที่ฟ้าจะสว่างโดยแบ่งออกเป็นสองหน่วยหนึ่งหน่วยลอบเข้าไปในกำแพงเมืองอีกหน่วยที่ท่านอ๋องเป็นผู้นำทัพด้วยพระองค์เองเพื่อไม่ให้อีกฝ่ายศัตรูสงสัยเสียก่อน อีเหลียนนั่งรอคอยด้วยใจที่ลุ้นระทึกไม่น้อยไม่น่าเชื่อว่าถึงขนาดจะทำให้นางนอนไม่หลับได้ ยิ่งท่านอ๋องเสด็จกลับมาพร้อมกับสภาพที่เลอะดินนางก็ยิ่งลุ้นระทึกเป็นอย่างไรบ้างเพคะสำเร็จหรือไม่ ใบหน้าของพระองค์ค่อนข้างจะบูดบึ้งดวงเนตรประหนึ่งคมดาบทิ่มแทงจนนางต้องเอียงหน้าด้วยความงุนงงจะว่าไปแล้ววรกายท่านอ๋องมีกลิ่นแปลกหรือไม่นะนางถอยหลังหนึ่งก้าวด้วยความระมัดระวัง พระองค์ช่างเป็นบุรุษที่ทุ่มเทหม่อมฉันชื่นชมอย่างยิ่งเพคะ แล้วนางก็วิ่งกลับไปที่นอนล้มตัวลงนอนทันทีด้วยเกรงว่าหากนางยังอยู่ต่อผลงานของนางจะกลายเป็นเคราะห์ร้ายในพริบตาการกระทำของผู้สูงศักดิ์ส่งผลกับสตรีประหลาดในสายตาที่ลี่หูถึงขนาดทำให้มันส่งเสียงคลุกคลักในลำคออย่างกลั้นไม่อยู่ซ้ำขาหน้าของมันยังตบลงบนพื้นด้วยความขบขันหากไม่ใช่มันเกรงว่าใครทำกิริยาเช่นนี้ต่อหน้าชินอ๋องคงถูกดึงลิ้นออกมาแล้วแต่เจ้าพยัคฆ์ทมิฬยังมีหน้ากล่าวบอก นางคงได้กลิ่นบนตัวเจ้าเลยหนีไปนอน เข้าไปในคอกสัตว์ต่อให้ไม่มีมูลก็ยังมีกลิ่นติดแม้ชินอ๋องจะเพียงเดินตามผู้ใต้บังคับบัญชาเข้าไปไม่ได้ลงมือขุดเองก็ยังมีความหนีไม่พ้นความเหม็นร้ายกาจนี้ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเหล่าทหารที่ลงมือขุดดินและถ้าลวงเข้าไปก่อน พวกเขาไม่รู้ว่าวันพรุ่งจะมีสภาพเช่นไรดูแล้วคงจะแย่กว่าตอนนี้ยามนี้ได้แต่หวังว่าเหล่าม้าที่ถูกขังเอาไว้จะไม่ถ่ายลงบนหลุมที่พวกเขาเอาฟางทับเอาไว้มิฉะนั้นพวกเขาคงต้องทนดมอยู่ในหลุมอย่างทุกข์ทรมานกว่าจะออกจากที่ซ่อนตัวได้หน่วยพยัคฆ์ทมิฬนับเป็นหน่วยที่เก่งกาจที่สุดบุกน้ำลุยไฟพวกเขาโดยไม่เกรงกลัวแต่แผนนี้กลับทำให้พวกเขาหดหู่ใจขึ้นมามันช่างน่าอดสูเสียจริงเจียหูรู้สึกอยากจะเตะพยัคฆ์คู่สัญญาสักครั้งเพราะคำกล่าวของมันแต่พอเขาเบี่ยงขามันกลับกระโดดหนีไปแล้วจึงได้แต่หมุนตัวเดินไปหาธารน้ำในป่าเพื่อล้างตัวเปลี่ยนอาภรณ์แทนคนหนึ่งก็เดินหนีเขาอีกตนก็ยังปากมากยิ่งอยู่ด้วยกันก็ยิ่งรู้สึกว่าเจ้าอี้เหลียนจะเข้าคู่กับลี่หูดีเหลือเกินหน้าตายทั้งคู่ ตื่นได้แล้ว นี่เจ้าฝันว่าอยู่บนสวงสวรรค์เลยหรือจึงหลับสบายนัก เสียงปลุกรำคาญหูทำให้อี้เหลียนกระเด้งตัวลุกขึ้นทันทีนางมีสติรับรู้ว่าตนเองอยู่ที่ไหน แต่ค่อนข้างจะงุนงงว่าตนเองหลับไปตอนไหน แม้นางจะแกล้งหลับ แต่ไม่คิดว่าจะหลับไปจริงๆ นางมองต้นตอของเสียง แล้วค้นพบว่าเป็นเจ้าพยัคฆ์ที่ปลุกนาง ดีที่มันยังรู้จักปลุกอย่างมีศีลธรรม ไม่เอาอุ้งเท้าตบๆหน้านาง อีเหลียนมองความวุ่นวายเบื้องหน้า แล้วเร่งขยับลุกขึ้น ยามนี้ทหารทั้งหมดกำลังเตรียมพร้อม ฉินอ๋องอยู่ในอาภรณ์สง่างาม เตรียมนำทัพบุกหน้าเมืองเป่ากำลังหารือการโจมตี ให้ดูเป็นเจตนาดึงดูดอีกฝ่ายมากเกินไป อีกกลุ่มเป็นทหารที่อยู่ในชุดอำพรางกลายสีดำสนิท ทุกคนล้วนปกปิดใบหน้า ไม่ต่างจากองครักษ์เงาที่ดูแลนาง พวกเขาเป็นพวกที่ลอบเข้าไปเปิดประตูเมือง คนพวกนี้จำต้องทำงานรวดเร็วและฝีมือดี ส่วนหนึ่งต้องมีความชำนาญพื้นที่ในเมืองอย่างดี ส่วนนางนาหรือนางย่อมไม่ได้รับอนุญาตให้ตามเสด็จ มิเช่นนั้นจะกลายเป็นภาระ แต่นางต้องไปซ่อนตัวพร้อมกับลี่หู แน่นอนว่านางไม่ดื้อดึงด้วย ด้วยรู้ตัวเองดี สิ่งที่นางช่วยได้ก็ช่วยไปแล้ว สิ่งที่ช่วยไม่ได้ย่อมไม่ดันทุรังหรือว่าอวดดีจนเกิดหายนะ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม บรรยากาศรอบกองทัพ ภายใต้ธงพยัคฆ์ทมิฬล้วนแผ่กลิ่นอายดุดัน น่าเกรงขาม พวกเขาล้วนนำหน้ากากลวดลายพยัคฆ์ขึ้นมาสวมไว้บนหน้า ก่อนจะตวัดตัวขึ้นบนหลังอาชา จากความทรงจำของเจ้าอี้เหลียน ทุกคราที่มีการรบ หน่วยพยัคฆ์ทมิฬจะสวมหน้ากากเช่นนี้ พวกเขาล้วนเป็นหน่วยแรกที่เข้าสู่สมรภูมิพร้อมชินอ๋อง นางจับจ้องไปยังร่างสง่างาม บนอาชาสีดำสนิท บัดนี้แม้กระทั่งดวงเนตรคม หลังหน้ากากนางก็เห็นไม่ชัด รู้แต่เพียงว่าหน้าหวาดหวั่นไม่ต่างจากไอปราณรุนแรง รอบวรกายชินอ๋อง ทันทีที่รับสั่งทรงอำนาจ เอ่ยหมู่มวลอาชาสีเข้มดุดัน ไปจนถึงทหารในอาภรณ์เข้ารูปสีดำก็ทะยานตัวออกแยกเป็นสองทาง หนึ่งย่อมตามเสด็จโจมตีเมืองเป่า อีกหนึ่งย่อมลอบเข้าไปในเมืองเป่า เพื่อตลบหลัง อีเหลียนมองตามด้วยความเชื่อมั่น แต่ก็ยังอดหวั่นเกรงไม่ได้ว่าจะมีกับดักอยู่หรือไม่ นางรู้ดีว่าในสถานการณ์เช่นนี้ นางควรจะห่วงตนเอง แต่นางมิใช่เพียงแค่เดินสวนหรือพบหน้ากับพวกเขาเพียงชั่วครู่ ทหารของท่านอ๋องมีคนใดที่ปฏิบัติกับนางไม่ดี หากพวกเขาตายจากไปหนึ่ง แล้วนางมิรู้สึกอันใดเลย คงนับว่าเป็นสตรีจิตใจเย็นชา เหนือสามัญกระมัง แต่ถึงแบบนั้นนางก็ยังต้องละสายตากลับมา เร่งเจ้าพยัคฆ์ไปซ่อนตัวในที่ปลอดภัยใกล้เมืองเป่า ทันทีที่เห็นสัญญาณชัยชนะ นางย่อมเดินทางเข้าเมืองได้ทันที แต่หากไม่ ท่านอ๋องมีรับสั่งให้นางและลี่หู ถอยไปรออย่างที่ซ่อนแรก เพราะป่านี้จะไม่ปลอดภัยอีกต่อไป ทันทีที่อาชาทมิฬพร้อมนักรบในชุดสีดำควบทะยานเข้าใกล้เมืองเป่าทหารที่เฝ้าระวังอยู่บนกำแพงเมืองล้วนตื่นตัวทันควันสัญญาณถูกตีกลองดังไปทั่วแต่ถึงแบบนั้นฝีเท้าม้ากลับไม่ชะลอแม้เพียงนิดทหารชั้นล่างที่รับหน้าที่เฝ้าระวังยอมเร่งส่งคนไปตามผู้เป็นหัวหน้าและผู้บัญชาการทันทีแม้พวกเขาจะฝึกฝนและรับรู้แล้วว่าต้องเฝ้าระวังอย่างไรแต่ยามที่ปราณสีดำแผ่กระจายราวกับเงามืดหมายจะกลืนกินชีวิตแผ่ออกมาจากผู้ที่ควบอาชาตัวโตถูกซัดขึ้นมาโจมตีบนกำแพงล้วนทำให้จิตใจพวกเขาหวั่นวิตกกำแพงเมืองเป่าขึ้นชื่อว่าสูงตระหง่านและหนากว่าที่อื่นแต่ฉินอ๋องเจี้ยหูมิใช่สามัญอย่างในข่าวลือมิมีผิดเพี้ยนเพียงซัดปราณหนึ่งครั้งกลับทำให้ขบวนทหารที่ขึ้นคันธนูเตรียมโจมตีแตกกระเจิงโดนลูกหลงไปหลายคนกระบี่คมในพระหัตถ์บัดนี้ถูกปกคลุมไปด้วยไอปราณสีดำราวกับเป็นกระบี่ดำก่อนจะถูกส่งไปด้านหน้าหมายทะลวงประตูเมืองให้พังทลายการโจมตีนี้ถึงขนาดทำให้เหล่าทหารแคว้นห้วนที่ยึดเมืองตาเหลือกพอมันถึงขนาดทำให้กำแพงเกิดแรงสั่นสะเทือนได้ ขึ้นคันธนูแล้วเข้า หัวหน้ากองร้องอย่างตื่นตระหนกในเวลาเช่นนี้รองแม่ทัพที่เป็นผู้บัญชาการเกรงว่าจะไม่ทันการเหล่าทหารที่ถูกฝึกมาอย่างดีถูกดึงสติกลับมาง่ายดายทุกหน่วยล้วนเร่งคว้าลูกธนูขึ้นยิงไปลงเบื้องล่างแต่หน่วยพยัคฆ์ทมิฬไม่ได้มีดีเพียงชื่อ เจียหูไม่แม้แต่จะขยับตัวแต่เป็นเหล่าหัวหน้าหน่วยทั้งห้าที่พร้อมใจกันประสานปราณป้องกันโล่ขนาดใหญ่ธนูจากปราณที่ด้อยกว่ามิต่างจากโยนไม้จิ้มฟันมากระทบพอมันล่วงหล่นทันทีโดยมิอาจทำให้ทหารของเฟิ่งฝูสักคนมีบาดแผลใบหน้าทหารแคว้นห้วนยามนี้เริ่มบิดเบี้ยวการป้องกันเมืองพวกเขาไม่ได้เตรียมเอาไว้เพียงเท่านี้แต่กำลังคนเบื้องหน้านี้กลับไม่เข้ากำแพงเมืองดังที่คิดแต่กลับทิ้งระยะห่างในระยะที่ทำได้เพียงโจมตีระยะไกลเท่านั้น ไม่คิดว่าชินอ๋องจะบุกมาไวถึงปานนี้ เสียงก้องกังวานดังขึ้นบ่งบอกว่าผู้ที่เอ่ยวาจาใช้ปราณเสริมส่งมันแต่นั้นก็ดุดันพอจะบอกได้ว่าผู้ที่มาใหม่มิใช่ทหารชั้นสามัญโดยไม่มีคำกล่าวเตือนหอกเล่มหนึ่งก็พุ่งทะยานแหวกอากาศตรงไปยังร่างสง่างามบนอาชาทมิฬทันทีการโจมตีทั้งรุนแรงและรวดเร็วผู้ที่แผ่ปราณสีดำออกมารอบกายกลับไร้แววหวั่นเกรงดวงเนตรคมสีทองกระจ่าง หลังหน้ากากหลีลง ยามมองฝ่าความมืด ในยามที่ดวงอาทิตย์ยังไม่เผยโฉมสบกับดวงตาอีกคู่ที่มองมาเช่นกัน ไอปราณสีทองอีกฝ่ายไม่ใช่ด้อยนับว่าเชี่ยวกรากและล้ำลึก แต่เขาไม่ใช่ผู้ที่เพิ่งเลื่อนระดับปราณเป็นสีดำ มือน่ะตวัดวาดกระบี่ขึ้นต้านทานปลายแหลมของหอกได้อย่างไม่น่าเชื่อ เมื่อกระบี่ในพระหัตถ์เป็นกระบี่ที่บางกว่าปราณรุนแรงสองสามสายยอมปะทะกัน เกิดเป็นลมรุนแรงเต็มไปด้วยความกดดัน กระจายตัวออก แต่ผู้ที่อยู่บนหลังอาชากลับไม่สะท้านแม้เพียงนิด ปราณสีดำทมิฬกระแทกปราณสีทองที่เคลือบบนหอกจนกระจายฟุ้งทำให้แรงโจมตีถูกสลายไปจนสิ้นเช่นกัน หอกที่พุ่งทะยานรุนแรงน่าหวาดกลัว กลับร่วงหล่นไร้เรี่ยวแรงปักอยู่บนพื้นราวกับของล้ำค่า เป็นเกียรติที่ได้ชมพระปรีชาของชินอ๋อง คำกล่าวรื่นหูดังขึ้นยามที่ร่างสูงในอาภรณ์สีขาวโดดเด่นท่ามกลางความมืดและแสงไฟบนกำแพง ปรากฏใบหน้าเหล่าทหารแคว้นห้วนดูดีขึ้นตาม ในขณะที่ผู้ถูกเอ่ยชมยังคงรักษาสีหน้านิ่งสงบจ้องมองอีกฝ่าย กระหม่อมมีนามว่ายี่เล่อเป็นรองแม่ทัพแคว้นห้วน ภายใต้บัญชาของแม่ทัพหนาน การที่ชินอ๋องเสด็จมาเช่นนี้ คาดว่าคงคิดจะช่วยชีวิตเจ้าเมืองเป่ากระมัง สิ้นคำร่างกำยำที่มีสภาพเยี่ยงนักโทษก็ถูกคุมตัวขึ้นมา แม้กระทั่งยามนี้ยี่เล่อก็ยังยิ้มแย้ม ไม่คิดว่าพระองค์จะบุกมาเช่นนี้ หน่วยพยัคฆ์ทมิฬเลื่องชื่อ คิดจะบุกชิงตัวคนโดยตรงกระมัง เจียหูเริ่มรู้สึกได้ว่าผู้ที่อยู่เบื้องหน้ามีแผนการบางอย่าง แต่เขาไม่คิดว่าจะมาแพ้ง่ายดายเช่นนี้ ลำพังบานกระจอกของเจ้า คิดว่าจะหยุดเปิ่นหวังได้ น้ำเสียงทรงอำนาจเอ่ยก่อนปราณสีดำจะกระจายออกจากวรกายแกร่งให้ทหารแคว้นห้วนหวาดหวั่นสู้คนทั้งกองทัพไม่แน่ว่าต้องแลกด้วยชีวิต แต่กำลังคนอีกฝ่ายหนึ่งที่ประจำในเมืองเป่าอย่างมาก เขาก็ใช้ปราณจนหมด ไม่เพียงแผ่ปราณข่มขวัญพระหัตถ์แกร่งควบคุมปราณอีกครั้ง ก่อนจะคว้าหอกที่เมื่อครู่ร่วงปักอยู่บนพื้นขึ้นมา แล้วส่งพุ่งทะยานตรงไปยังเป้าหมาย ด้วยความรุนแรงและเสียงหวีดร้องของกระแสลมที่ถูกฉีกกระชาก เหล่าทหารที่มีปราณด้อยกว่าย่อมตื่นตะลึง แต่ผู้ที่กล้าเอ่ยท้าทายและยืนเบื้องหน้าชินอ๋องกลับขยับยิ้มบางเพียงเท่านั้นเพราะปลายหอกล้วนไม่ได้พุ่งตรงมาที่เขา แต่กลับเป็นประตูเมืองเป่าที่ถูกกระแทกอย่างรุนแรงอีกครั้ง จนสั่นสะเทือนและเป็นรอยยุบจนน่าหวาดหวั่น ยี่เลอแม้ใบหน้าจะประดับรอยยิ้ม แต่ตัวเขาก็ไม่คิดว่าชินอ๋องผู้นี้จะคิดทำลายประตูเมืองที่ทำจากเหล็กนี้ทะลวงเข้ามาโดยตรง แคว้นห้วนรบกับแคว้นเฟิ่งฝูมานานหลายปี มีหรือที่พวกเขาจะไม่รู้ว่าเมืองเป่านับเป็นเมืองที่มีการป้องกันแข็งแกร่งเพียงใด ประตูทำจากเหล็กกล้ากำแพงสูงตระหง่านจากธนูจากทหารธรรมดาไม่อาจส่งขึ้นถึงบนกำแพงได้ มีเช่นนั้นพวกเขาจะคิดหาหนทางให้ลำบากทำไมกันถึงขนาดลอบส่งคนเข้ามาสำรวจหลายครั้งเบี่ยงเบนความสนใจของทหารด้วยกองโจรและสำรวจแคว้นเฟิ่งฝูไปด้วยจนสามารถหาทางเข้ามาจนได้แต่เขาคาดไม่ถึงจริงๆว่าชินอ๋องจะใช้วิธีเช่นนี้ ห้ามใครโยนทวนลงไปอีกมิเช่นนั้นเกรงว่าประตูเมืองจะถูกทำลายด้วยน้ำมือฉินอ๋องเป็นแน่ ยี่เลอเอ่ยสั่งแน่นอนว่าเห็นความสามารถของแม่ทัพอีกฝ่ายพวกเขาล้วนไม่กล้าโยนลงไปอีกแน่แต่ดูเหมือนเจ้าของปราณสีดำจะมิใยดีแม้แต่เพียงนิดและไม่ต้องการให้อีกฝ่ายขบคิดหาทางดูย่อมรู้ว่าอีกฝ่ายมีแผนการหากเดาไม่ผิดคงเป็นการลอบโจมตีกองทัพด้านหลังเพื่อต้อนเขาให้จนมุมแต่หากเขายึดเมืองเป่าคืนได้ก่อนก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะเมืองเป่ายังมีค่ายกลที่เขาใช้งานได้อยู่ บุก สุรเสียงทรงอำนาจคำรามดุดัน บนอาชาธมินที่ควบทะยานออกไปทหารที่ควบตามรวนแปรขบวนทันควันหน่วยหนึ่งพุ่งขึ้นด้านหน้าเป็นลูกศรป้องกันเหล่าธนูที่ล่วงหล่นด้วยปราณที่เชื่อมกันอย่างพอดิบพอดีบ่งบอกว่าพวกเขาได้รับการฝึกฝนเข้มงวดเพียงใด การประสานปราณจำต้องใช้ผู้ที่มีปราณสีเดียวกันซ้ำยังต้องปล่อยปราณออกมาให้เท่าเทียมกันมิเช่นนั้นเกรงว่ารอยแยกเพียงนิดจะทำให้ปราณที่ประสานพลังทลายและสะท้อนกลับทหารที่มีปราณสูงกว่าสีฟ้าล้วนง้างคันธนูใช้ปราณประสานปราณยิงขึ้นไปเหนือกำแพงเมืองแน่นอนว่าในหน่วยพยัคฆ์ทมิฬไม่มีทหารคนใดที่มีปราณต่ำกว่าสีฟ้าและการโจมตีเหล่านั้นล้วนย่อมต้องขึ้นไปถึงโดยเฉพาะการโจมตีจากเจ้าของปราณสีดำทมิฬที่ถึงขนาดทำให้กำแพงแตกไปบางส่วนแคว้นห้วนมิใช่นิ่งดูดายพวกเขาย่อมโจมตีกลับยิ่งอีกฝ่ายเข้าใกล้กำแพงพวกเขายิ่งโจมตีได้ถนัดธนูถูกเก็บแต่หินที่เตรียมเอาไว้ถูกนำมาใช้แทนพวกเขาล้วนมุ่งหวังให้กระแทกผู้ที่บุกเข้ามาให้ตายสักคนและตามด้วยน้ำมันที่ราดลงไปบนกำแพงการจะขึ้นมาบนกำแพงได้จำต้องใช้เชือกหรือว่าบันไดแต่หากกำแพงเต็มไปด้วยเปลวไฟต่อให้มีปราณสีใดพวกเขาล้วนตายตกได้เจียหูรู้ดีเช่นกันเขาจึงไม่ให้ทหารเข้าใกล้กำแพงเกินไปแต่ให้พุ่งไปที่การป้องกันและพยายามทำลายประตูราวกับเป้าหมายของพวกเขาเป็นเช่นนั้น โดยที่ตัวเขาและคนสนิทล้วนดึงดูดด้วยสิ่งที่ชวนให้อีกฝ่ายหลงเชื่อยิ่งกว่าเฟิงถูกที่ตามเสด็จใกล้ชิดเคลือบทวนด้วยปราณออกแรงขว้างจนปลายทวนเสียบเข้าไปในกำแพงราวกับมันเป็นเพียงขนมชิ้นหนึ่งเจียหูทะยานถีบตัวออกจากหลังม้าปลายพระบาทเหยียบลงบนด้ามทวนอย่างมั่นคงสร้างความตื่นตะลึงให้เหล่าทหารแคว้นห้วนไปจนถึงยี่เล่อเป็นอย่างมากแต่เขาก็มีสติพอที่จะเอ่ยสั่งให้ทหารราดน้ำมันสัตว์ลงไป แต่ผู้ที่เป็นเป้าหมายมีได้นิ่งดูดายร่างสง่างามทะยานตัวไปด้านข้างแต่สูงก็จุดเดิมคนสนิทของเขาย่อมใช้ทวนที่เตรียมมาสร้างที่เหยียบเอาไว้ให้แล้วมองดูแล้วก็ชินอ๋องกำลังเดินบนบันไดทวนข้างกำแพงเมืองไม่มีผิดด้วยระยะห่างของทวนอีกสองคราเกรงว่าชินอ๋องจะขึ้นมาถึงกำแพงเมืองการกระทำของเจี้ยหูทำให้พวกเขาทั้งอื่นตะลึงและหวาดหวั่นและนั่นคือสิ่งที่เจี้ยหูต้องการเพราะว่าการทหารของแคว้นห้วนจะรู้ตัวคนของเขาก็รับเข้าไปเปิดประตูได้แล้วเมื่อการป้องกันเกิดช่องโหว่ไม่แปลกที่จะทำให้การป้องกันสั่นคลอนแม้เพียงช่องโหว่เล็กๆคนอย่างเจี้ยหูก็ยังฉกฉวยโอกาสอย่างไม่คิดปราณีเขาไม่ได้กระโดดกลับลงไปเบื้องล่างเมื่อมีทหารอีกฝ่ายตะโกนก้องว่าถูกโจมตีด้านล่างแต่เขาสะบัดปลายเป็นรูปเข็มหลายสิบเล่มพุ่งเข้าโจมตีทหารไม่เลือกหน้าในสงครามยังไม่มีคำว่าปราณีแน่นอนว่าผู้ที่ถูกจับเป็นตัวประกันอย่างเจ้าเมืองเป่าย่อมรู้ใจผู้บัญชาการดีเขากระชากผู้ที่จับตัวเขาเอาไว้มาเบื้องหน้าป้องกันไม่ต่างจากโลกที่มีชีวิตเพื่อตนเองรอดพ้นรอยยิ้มเหี้ยมเกรียมปรากฏบนพระพักตร์ที่ถูกปกปิดแรงทะยานตัวส่งร่างสง่างามขึ้นไปยืนบนกำแพงเมืองได้สำเร็จในสายตาทหารที่เอาตัวรอดจากเข็มปราณได้ฉินอ๋องแห่งแคว้นเฟิ่งฝูไม่ต่างจากเทพเจ้าแห่งความตายยี่เล่อรู้ดีว่าตนเองไม่ใช่คู่ปรับของฉินอ๋องผู้นี้เช่นกันแต่ที่เขาไม่หลบหนีเพราะวางแผนรับมือมาแล้วแต่ยามนี้ทัพหลักกลับยังไม่มาสมทบเกิดอะไรขึ้น อีเหลียนที่รังรออยู่ด้วยขมวดคิ้วยามที่เห็นแสงไฟส่องสว่างท่ามกลางความมืดสลัวแน่นอนว่าแสงไฟนั้นย่อมเป็นคบเพลิงซ้ำยังมากมายถึงปานนี้ชีวิตนี้นางไม่เคยออกรบแต่นี่มันเพี้ยไปหน่อยหรือขนบนร่างกายของนางรุกชันไปทั่วร่างแม้เห็นระยะไกลไม่ชัดเจนแต่นี่ไม่นับว่าเป็นพันหรอกหรือ เกิดอะไรขึ้นนางเอ่ยปากถามอย่างห้ามไม่อยู่แต่ไม่คิดว่าคำพูดของนางกลับถูกพยัคฆ์ทมิฬแถลงไขให้ กองทัพแคว้นห้วน น้ำเสียงของมันน่าหวาดหวั่นและนางรู้ดีว่าเพราะเหตุใดทิศทางที่ทัพอีกฝ่ายกำลังมุ่งไปก็คือเมืองเป่า พวกมันเคลื่อนพลมาตลบหลังเจี้ยหู ลี่หูกัดฟันจิกเล็บคมลงบนพื้นไม่ใช่ว่าเจี้ยหูไม่คิดเรื่องนี้แต่พวกมันเลือกที่จะเคลื่อนพลจำนวนน้อยกระจายตัวโอบล้อมจึงเคลื่อนทัพมาเร็วเช่นนี้ แบบนี้ท่านอ๋องและคนที่เมืองเผ่าจะไม่เป็นอะไรหรือ อีเหรียญถามเจ้าพยัคฆ์ทมิฬเพราะคงเป็นมันที่รู้แผนของฉินอ๋องดีกว่านาง หากพวกเขายึดเมืองออกสำเร็จก็นับว่าไม่น่าห่วงแต่ทัพของพวกมันเคลื่อนเร็วกว่าที่เจี้ยหูคาดการเล็กน้อย เกรงว่าจะลำบากอยู่บ้างพอถึงจะยึดเมืองเป่าคืนได้ ยังต้องใช้เวลาเตรียมค่ายกลตั้งรับ อีเหลียนจ้องมองลงไปเนินเขาด้านล่างอีกครั้ง ใจนางสั่นไหวรุนแรง จะนับว่าหวาดหวั่นกลัวตาย นางรวนไม่อับอายที่จะยอมรับ หากใครปากดีบอกให้นางคุ้นชิน หรือคิดว่าเรื่องเช่นนี้ปรับตัวได้ง่ายดายทางที่นางไม่เคยพบเจอสงคราม นางคงเอาเท้าถีบปากสักครา แล้วไล่ไปถามบรรพบุรุษในหลุมว่า เมื่อความตายเข้ามาใกล้ มีใครบ้างไม่หวั่นใจ แต่นางในตอนนี้ทำอันใดได้เล่า แม้จะกลัว แต่สัญชาตญาณการเอาตัวรอดของนาง เหมือนจะเร่งเร้ารุนแรง เสบียง หากเสบียงของพวกมันไม่ พวกมันย่อมคิดว่าถูกตลบหลัง เช่นกันใช่หรือไม่ ลีหูนิ่งเงียบ มองสบกับดวงตาที่โตกว่า แม้ว่าภายในดวงตาของผู้เอ่ยจะมีแววไหววูบ แต่นางเหมือนจะไม่ยอมนิ่งดูดายเฉยๆ เขาย่อมเข้าใจคำกล่าวไร้ที่มาของนาง ถูกต้องหากมีการโจมตีเสบียงของแคว้นห้วน ทัพที่เคลื่อนมาทางนี้ย่อมคิดเช่นนั้น ยิ่งยามนี้ผู้ที่นำทัพมาเป็นแม่ทัพด้วยแล้ว ที่เขารู้ได้ย่อมเป็น เพราะว่าชุดเกราะเต็มยศที่อีกฝ่ายสวมใส่ โดดเด่นแตกต่างจากผู้อื่นมิใช่ครั้งแรกที่เขามาสมรภูมิรบกับเจี้ยหู แต่หากยามนี้กำลังคนสนับสนุนจริงของเฟิ่งฝูยังไม่มา หากจะโจมตีเสบียงอีกฝ่ายในค่าย จะเป็นใครได้หากไม่ใช่เขากับนาง จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ